นะครับสำหรับเลขชุดนี้นะครับเพราะว่าเขาให้หางเดียวเท่านั้น นะครับ เขาให้แค่หางเดียวนะนะครับเลขชุดนี้หางเดียวเน้นๆเลยนะครับเลขชุดนี้หางเดียวเน้นๆนะครับ ก็ ใครที่ตามมานานนะครับจะทราบดีนะครับเวลาเข้านี่คือปังมากนะครับสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับสบายใจแล้วค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับคุณวรรณานะครับสวัสดีด้วยนะครับความรวยนะครับสวัสดีความรวยสวัสดีคุณวรรณานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขณะอ่ะยอดแชร์ตอนนี้อยู่สี่ร้อยห้าสิบแชร์ผมขออีกหน่อยนะครับช่วยกันกดไลค์กดสี่งวดติดแล้วนะครับงวดนี้ถ้ามาอีกครับทุกท่าน นะไม่แน่นะครับอาจจะโดนรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับได้แล้วค่ะเจ็ดสองสองใบนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยตอนนี้ Facebook ของผมโดนปิดกั้นนะครับ Facebook ของผมโดนปิดกั้นทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเขาให้มาตัวแรกนะครับ สามนะครับเขาให้มาตัวแรก ใครมาใหม่กดแชร์ก่อนหนึ่งแชร์แล้วคอมเมนต์ให้ผมด้วยว่ามาใหม่นะครับผมจะได้อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจนะครับไม่ใช่มาเอาแนวทางแล้วไปซื้อไม่ถูกมาด่าผมนะครับอยากให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่าที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับสวัสดี สามพันสองร้อย คนด้วยนะครับไปกันต่อนะครับเลขชุดผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาจะให้มาทั้งหมดนะครับ สามตัวสามตัวหนึ่งหางแล้วก็สองตัวหนึ่งหางนะครับเขาให้มาแบบนี้นะครับ สี่นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีนะนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมไลฟ์รอบหน้านะครับ ที่มาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไปด้วยนะครับเวลาผมไลฟ์รอบหน้าจะได้ไม่พลาดนะครับ ตัวแรกเขาให้มาสามนะครับแล้วก็สี่นะครับ นะครับ ตัวต่อไปเขาให้มานะครับ สามสี่สามนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจตอนให้เสร็จอย่าเพิ่งรีบออกนะครับให้นะครับเพราะว่าชุดสรุปงวดที่แล้วนะครับเข้าบนล่างเลยนะครับชุดสรุปงวดที่แล้วนะครับเข้าบนล่าง นะครับเข้าบนล่างเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี้นะครับเขาให้มาสามตัวหนึ่งหางนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่ อยากจับคู่เหมือนเดิมนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตั้งใจนะครับ ทุกท่านสามารถจับได้นะครับ จับคู่ได้เองเลยนะครับสามสี่แล้วก็นะครับ สามสาม นะครับ นะจับเองได้เลย นะครับ เข้าฟรีค่ะสวัสดีค่ะมาใหม่นะครับมาใหม่สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดได้นะครับมีคนกดเข้ามาเยอะอยู่นะครับ กดเข้าได้นะครับอ่ะนะครับตัวต่อไปนะครับ สวัสดีค่ะมาใหม่สวัสดีด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเขาให้มานะครับเป็นเลขชุดนะครับ จริงๆเขากำหนดมาว่าล่างนะนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าล่างบนมีโอกาสมาเหมือนกัน นะครับตัวแรกเขาให้มาเลขห้านะครับ ไม่เสียตังค์จริงค่ะนะครับนี่คือเพจจริงนะครับไม่มีเสียเงินนะครับไม่มีเสียเงินนะครับนี่คือเพจจริงไม่มีเสียเสียเงิน นะครับไม่มีเสียเงินนะครับเพจจริงนะครับกดเข้ากลุ่มได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับกดเข้ากลุ่มได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ นะครับ เข้าไม่ได้ค่ะนะครับกดได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้กดเข้าได้นะครับ ทุกท่านเข้าใจนะครับสามารถจับวนได้นะครับเขาให้มาแค่นี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับอจให้เข้าฟรีค่ะนะครับกดเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ ไม่เสียเงินนะครับกดเข้ากลุ่มฟรีนะครับกดได้นะครับ แนวทางปังมากนะครับคุณพี่พอเพียงนะครับเหมือนผมคุ้นมากเลยนะครับ เหมือนมาดูไลฟ์บ่อยมากนะครับคนชื่อพี่พอเพียงนะครับผมน่าจะจำได้นะครับใครที่ติดตามมานานแล้วก็คอมเมนต์นานๆนะครับผมจะจำได้นะครับ นะ เพจจริงครับแม่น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 สุดปังครับนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้รับโชคกับผมนะครับขอแสดงความยินดีเขาให้มานะครับตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้มีไม่เยอะนะครับเพราะว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอให้แค่หางเดียวนะครับ เขาให้มาห้ากับแปดนะครับ ตามนี้นะครับผมให้ได้แค่แนวทางนะครับ เลขชุดนี้ติดเบิ้ลนะครับผมชอบมากนะครับงวดนี้ผมว่าอือหือผม ผมติดเบิ้ลมากนะครับผมชอบมากเลยงวดนี้นะครับ เลขชุดนี้มาติด มาติดเบิ้ลนะครับทุกท่าน เนี่ยนะครับ คุณเนวิบูบอกมาคนละเรื่องกับสูตรอาจารย์เลยนะครับใช่เลยนะครับแต่เลขชุดนี้มาติดเบิ้ลนะครับผมบอกเลยว่า ผมชอบมากนะครับ สองสองสามสามสี่สี่เนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับสองสอง ขอเขียนไว้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนไว้หน่อยแล้วกันผมชอบมากนะครับ สองสองเนี่ยนะครับ สามสามนะครับ ผมชอบมากนะครับสี่สี่นะครับ แล้วสถิติสถิติอ่าสิบงวดสิบปีย้อนหลังเนี่ยนะครับสิบปีย้อนหลังเนี่ย เลขออกเบิ้ลบ่อยมากนะครับวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยนะครับ นะฮะ อ่าสิบปีย้อนหลังของวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยนะครับเลขออกเบิ้ลบ่อยมากนะครับ แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับเวลาผมสรุปรัฐบาลไทยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมสรุปรัฐบาลไทยจะได้ไม่พลาดงวดที่แล้วสรุปเข้าบนล่างนะครับ งวดที่แล้วสรุปเข้าบนล่างนะครับทั้งห้าเจ็ดทั้งหกหนึ่งเลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สามศูนย์สามค่ะอาจารย์นะครับคุณจารจนาบอกนะครับชอบแปดสี่แปดห้านะครับห้าแปดแปดห้าลอตเตอรี่มีเยอะแยะนะครับ เลขอาจารย์มีหลายชุดกะนะครับได้มาสองใบครับสองสองนะครับไม่รู้ครับผมชอบผมเขียนไว้เฉยนะนะครับเป็นความชอบส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมให้ได้แค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับผมบอกนะตรงนี้เลยว่าผมให้ได้แค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับผมไม่อาจรู้ได้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับผมเอาแนวทางมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับเท่านั้นเอง นะครับ